กับไฟอะอะไร
เขาแตะตัวกัน
ขอกันหายใจก่อน สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
หนังหน้ารถ
กับพวกเราเดซี่
พี่สายค่ะ
ปังมากพศ วันนี้คือเป็นวันที่เราสองคนรอคอยมานาน
รอคอยมันเนิ่นนาน
ดูจากชุดนะคะพร้อมมาก
แล้วเราก็พร้อมมาก
พร้อมมากพร้อมมาก เพราะว่าอะไรคะ
NCT 2020 is coming back
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า แล้ววันนี้คือไม่มาไม่ได้เลย เพราะว่าเขาปล่อย MV มาแล้ว MV ใหม่ล่าสุด
Title
ก็คือเพลงอะไรคะพศ
Make a Wish
จาก NCT U เอาเป็นว่าวันนี้คือแบบขอไม่พูดอะไรมากเพราะว่า
อยากดูมาก
ตื่นเต้นมากแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเดี๋ยวดูจบถ้ายังไม่ตายจะมาวิเคราะห์อีกทีว่ายังไง
ยาดมพร้อม
พร้อมยาดมพร้อมทุกอย่างพร้อม เริ่มนะคะ ไปค่ะ อ่ะ
อ่ะ
ยังไง
พี่โจพี่โจพี่โจมาแล้ว
อ่ะ มาแล้วจ้า
ในชุด all black
อ่ะ
แล้วมีคอขยับไปมาเบาๆ คอขยับไปมาอะไรนี่อะไร
ขอโทษที่ผมรอเกินไป อุ้ยน้องน้อง
โอ้โห เกิดมา visual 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 ของวง Born to be Idol ดูเบ้า ดูหน้าดูเสียง
โอ้ย มากับไฟอะอะไรมันสว่างกว่ากันนะโอ้ย
ไหวแล้ว โอ้ยก็ลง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 
ไม่มีนะ อุ้ยไม่ไหว
นอนอยู่บนพรมเป็นธีมเป็นธีม
อุ้ย น้องคนใหม่ใช่ไหมน้องคนใหม่
Shotaro คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น
อุ้ยตายแล้วอ่ะไป
อ่ะพี่ Doyoung มาแล้วอ่ะโชว์เท่หน่อยโชว์เท่หน่อย
พี่ Doyoung หล่อมากพี่ Doyoung หล่อมาก อุ้ยตายตายแล้วกัดปากโอ้ยงานภาพโพกว่ะ
มา
ยังไงอุ้ยใช่กายกรรมหนึ่ง
ใคร กายกรรมกายกรรมแทยง
ยังไง ยังไง
อ่ะมาเอออ่ะอ่ะ
อุ้ยถ้าเต้นได้อยู่นะพศ
สัมผัสได้ถึงความปัง NCT จะพังงาดก็คราวเลยแหละ
อุ้ยน้อง Jaemin แบบเด้งไม่ไหวเลยอ่ะน้อง Jaemin นะโอ้ย Make A Wish หนึ่ง Make A Wish หน่อยโอ้ยตายตาย ยังไงอ่ะ
นี่คือน้อง Shotaro นะคะ มาโชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อย
เต้นเหมือน TikTok ไง
เด็ดดอกไม้
อยากกินยากินยาต่อจากน้อง โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ว้า
โอ้ย
Xiaojun Xiaojun นอนมองนอนมองนอนมองมาแล้วค่ะ
อุ้ย เขาแตะตัวกันเขาแตะตัวกัน
ชิปโอ้โห
เมื่อกี้
โอ้ยขี้เกียจเป็นท่าโปรดท่าโปรดเป็นขี้เกียจ
พี่โจพี่โจ
พี่โจพี่โจพี่โจที่เอาเข็มขัดไปกัดหัวไง มองมอง เด็กซนเด็กซนเด็กซน
อุ้ยน้องแบบงานเรือยังไงอ่ะมันโป๊เหมือนกันนะเพลงเนี้ยพศ
ต้องเต้นโปะมองนอนมองนอนมอง
ไปไปยังไงยังไงยังไง
วิ่งมา ห้อย I can do this all day Back it up.
อ่ะอ่ะไปอ่ะอ่ะไปอ่ะ อุ้ย
นี่มันเพลงเต้นนี่มันต้องปังอ่ะเพลงนี้มันต้องปังอ่ะ
อุ้ย อยากกินน้ำลายอึก
มันไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย
พี่เสี่ยวจินพี่เสี่ยวจิน
เสียงมันแบบเสียงหวานมาก ยังไง
อ้าวโอ้มองว่าโอ้ยโอ้ยอ้าว
ฉันไม่ไหวแล้วว่า
ไม่ใช่โอ้ยอย่ามองอย่ามองอย่างนี้อย่ามอง baby baby อย่ามองอย่างนี้ค่ะ
โอ้ยโอ้ยตาย ตาย
baby
ตาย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 
โอ้ย
ตาย
โซเลมาเตโซเลโซเลมาเต
ยังไงยังไง ยังไง นามาสเตหนึ่งไป
Make a wish กูตาย โซเดโซมาเดโซมาเด
อุ้ย อุ้ย
Shotaro เต้นสวยนะเนี่ยเขาแบบมาสายเต้นเนี่ยพี่ Lucas มองอยู่อ่ะมอง
ไม่มองไม่อ้าแบบนี้ไม่อ้าแบบนี้
เลยมันโป๊ หนูไม่เอาครับครับผมครับ
โอ้ย
ครับ ครับ
อุ้ยรอบกองไฟหนึ่งไปลูกเสือหนึ่งว้า
มาแล้วก็ ไม่ได้เทพทวยเทพทวยเทพมาเกิดทวยเทพมาเกิดแล้วว้าไปไหน
นางเป็นเทพไง ไปแล้ว
I can do this all day.
ได้
Back it up, back it up.
ได้โอ้โห
โอ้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 
ยังไงยังไง
ทำไมมันตื่นเต้นทั้งเพลงเลยอ่ะลูก
อุ้ยแล้วเมื่อกี้อุ้ยพุงเหรอพุงน้อง น้อง Jaemin นะอุ้ย
ใครครับใครครับพี่ Taeyong พี่ Taeyong โอ้ย
ไม่เราตั้งใจดูมากเลยนะ ไม่แคร์กองกึ่ง
โอ้ เอามาแล้วมาแล้วคนหล่อ Gucci boy Gucci boy แพมแพมแพม
โอ้ไปอ่ะกูชีแกงอ่ะยังไงยังไงอ่ะ
เป็นการห้อยโหนห้อยโหนโชว์หน่อยห้อยโหนโชว์หน่อย มองครับครับยังไงครับไปไหนครับไปไหนครับ
Make a wish หน่อย หายไปเหรอครับอุ้ย
ไปไหนครับ ขอการหายใจหน่อย
เราต้องเอาหนึ่งนะ
จะตายแล้ว
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกรอบไหม
ขอดูอีกรอบ
1 hour later.
เสียอาการเสียอาการคือ เผื่อใครยังไม่รู้นะคะคือทรายเนี่ย ชอบพี่ Jaehyun มากจริง
เขาดูไม่ออกหรอก เขาดูไม่ออกเลย ดูไม่ออกหมดคำพูด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมดสิ้นคำพูดที่จะบรรยายความรู้สึกตอนนี้ออกมาพี่สาวคือแบบมันปังอ่ะมันปังมากคือแบบ
ปริ่มมันปริ่มมันปริ่มแล้วมันเต็มมันอิ่ม
คือมันปังแบบโอ้โห เพลงก็ปัง MV ก็ปัง ผู้ชายคือโคตรปัง คือในชีวิตเกิดมาเคยรู้จักคำว่าแบบ ผิดพลาดปะ ถามแค่นี้เลย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เนาะยังไง
มา
สะกดคำว่าผิดพลาดเป็นไหม แค่นั้นแหละ ทำอะไรก็ปังทำอะไรก็ดี
คือความสมบูรณ์แบบความสมบูรณ์แบบ
คือเรียกว่าแบบ perfect หลังจากที่ดู MV ไป3รอบแล้วนะคะเมื่อกี้นี้
อืมอืม
ก็คือเพลง
อืม
อ่ะ เพลงยังไงพศ
อ่ะเพลงก่อนคือตอน teaser ออกมาเนี่ยมันก็จะมาแค่แบบผิวปากเบาๆปุ๊บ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 เออ
อืม อืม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 
Make a Wish ซึ่งไอ้ท่อนที่มัน peak ๆเนี่ยมันยังไม่โผล่มาเลยนึกออกปะคือมันแค่โผล่มาไอ้ท่อนที่เป็นแบบติดหูติดหูแต่ว่าพอมาดูเพลงจริงอ่ะคือมันเป็นเพลงแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ อืม อืม
เต้นหนัก beat หนักแล้วก็เป็นเพลงแบบมันติดหูแล้วมันหลอนอยู่อย่างเงี้ยมันหลอนอยู่อย่างเงี้ย
โอ้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็นแบบมีความแบบเขาเรียกว่าเพลงแบบ trap ปะเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยปะ
ใช่ไม่แน่ใจว่าแบบไหนอ่ะ
ไม่เราก็ไม่ใช่ว่าคนมีความรู้เนาะ
เออ <laughs> เราไม่มีความรู้นะแบบทฤษฎีขนาดนั้นแต่แบบ
ไม่แล้วมันเป็นเพลงแบบเขาเรียกว่าแบบ trap EDM hip hop หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
คือ มันเหมือนผสมความเป็นเพลง NCT หลาย ๆ เพลงมากอยู่ในเพลงนี้
และมีความเป็นแบบว่าอะไรพาราตะพาราตอย
คืออาลาดินอาลาดินอาลาดินต่างแบบอ่ะ
อ่า ต่างๆ มันให้ไว้เหมือนเพลงบอสอะ เหมือนเพลงบอสตอนนั้นอะซึ่งเพลงบอสเป็นเพลงที่ชอบที่สุดของ NCT นะของเพลงนี้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่คือมีความ boss มีความใส่ความ feel ให้เต้นหนักเข้าไปกว่าเดิมอืม
เรียกว่าเป็นแบบ เป็นพัฒนาการอีกด้านทางดนตรีของ NCT นะสำหรับเพลงนี้อุ้ยยิ่งใหญ่มะ
อืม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 
ตายแล้ว เดี๋ยวต้องไปนั่งฟังเพลงอีกครั้ง
ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลยเอาจริง
เพราะว่าตอนนี้คือตอนเนี้ย อยู่ในหูนะอยู่ในหู
แต่ว่าผิวปากไม่เป็นกัน
ไม่เป็น
I can do this all day
คือออกจากหัวไม่ได้เลย อ่ะ
I can listen to this all day
MV คือ ไม่พูดถึงไม่ได้คือต้องบอกว่า
อืม
NCT เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความแบบ
อืม aesthetic
aesthetic ใช่ไหม
ใช่ใช่คิดเหมือนกัน
คือแบบคือ MV เขาจะมีแบบว่าองค์ประกอบศิลป์ที่แบบเราดูแล้วเรารู้เลยว่าเนี่ยคือแบบ NCT
ใช่ใช่เรียกว่าองค์ประกอบศิลป์ได้เลยอืม คือสีภาพการจัดแสงการจัด
ทุกอย่างแบบ ใช่
costume การวาง composition ต่างๆคือรู้ว่ามันคือ
คิดมาแล้ว คิดมาแล้ว
ถ้า cap อะเป็นภาพได้เลยอะคือถ้า
อ่า
cap แต่ละจอแต่ละแบบแต่ละซีนแต่ละซีนเนี้ยคือภาพ
ใช่ คือแบบคือ production ดีมาก
ประติมากรรม
คือถ้าเป็น MV ของ NCT เมื่อไหร่ก็คือแบบวางใจได้เลยว่าคุณภาพออกมาดีแน่นอน
อืม อืมใช่ คือชอบที่เขาเอาความเป็นอาลาดินความอะไรอย่างเงี้ยมาทำให้มัน aesthetic มาทำให้มันดูทันสมัยเป็นแบบ
อ่า ใช่ ใช่
neo culture technology มากขึ้น
Oh my god เขามีความเอาเป็นแบบวัฒนธรร
ใช่อืม
มของแบบ
อืม
มีความกลิ่นอายของอินเดียพาราตะนิดมาแบบผสมกันอะไรอย่างเงี้ย
อาลาดินอาลาดินอืมอืม ก็คือเอาความแบบโพกหัวเก๋ๆมาใส่ความเป็นแฟชั่นผ้าโพกผ้าโพกอะไรอย่างเงี้ย
อืม และที่สำคัญที่สุดที่เป็นแบบสิ่งยึดเหนี่ยวของ MV นี้ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย มา
เอาจริงว่ามันหวีดจนปวดหัวเลยตอนเนี้ย
เอาจริงป้าตอนนี้คือใจเต้นมากเริ่มจากนี้เลยพี่
ใช่
Lucas
อ่ะพี่โจ
เปิดมายังไงความกล้ามความแข็งกุด
แล้วความสั่นกรามที่ชัดเจนของความมีแบบมีเชื้อลูกครึ่งอ่ะ
ชอบมากชอบที่แบบ มีการถักผม
ใช่
ถักผมหนึ่งมัน
คือพี่โจ้อะพอเขามาเป็นฟิลเตอร์ที่จะแบบไฟของฝรั่งนิดนึงอ่ะเขาจะมีความ
คือเขาเซ็กซี่อ่ะ
aesthetic มากเขาจะ aesthetic มากโปลองสาวสำร่วมอาการหน่อยค่ะ
เขาเซ็กซี่อ่ะเขาเซ็กซี เกินไปเหรอคะโอเค
สำรวมอาการหน่อยค่ะเขาเป็นคนวาง posture ตัวเองดีอ่ะนึกออกปะเวลาเขาแบบ
ไงคะ ใช่ใช่เขาเรียกว่าจัดระเบียบร่างกาย
อะไรอย่างเงี้ย เออเออเออใช่ใช่จากร่างกายตัวเองดี
จัดระเบียบร่างกายดีอันนี้เพราะว่าเขาแบบเขาเต้นไหมเขาเต้นเก่งไหมเขาเรียกว่าแบบ
ใช่แล้วเขาอาจจะแบบเป็นคนฟิตนิดนึงแบบเข้าจิมอะไรอย่างเงี้ย
เออ พี่โจใน MV เนี้ยคือแบบ โตเป็นหนุ่มแล้วก็แบบ กรุบอะเรียกได้ว่าคือแบบกรุบพร้อมใช้งาน
ใช่ เหมือนเขาหามุมตัวเองเจอเนอะพี่โจอะเนอะเหมือนหามุมตัวเองว่าแบบ ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หรือพอเขาเหมาะกับอะไรอย่างงี้วะอะไรแบบมีความแบบ
ไวฟ์อย่างเงี้ยเหรอ
Asian Asian อะไรอย่างเงี้ย
Asian aesthetic เหรอเหมาะ
ไม่รู้อะ
เหมาะ ชอบเขาอ่ะต่อไปที่ใคร
ใครคะมา
อ่ะพี่ Doyoung พี่ Doyoung
พี่ Doyoung จะบอกว่า MV เนี้ย เป็น MV แรกที่รู้สึกว่า อีห่าทำไมหล่อจังวะ
คือเราอะมองเขาเพื่อนเพื่อน NCT สัญญาดาคือเรามองเขาเป็นฟิลเตอร์ตลกอะเขาเป็น
ไม่ใช่เขาเรียกว่าผู้ชายอารมณ์ดี
เขาเป็นคนตลกอะ
ไม่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเมื่อก่อนอะจะมองเขาว่าเป็นแบบพี่ต้องแบบว่าเป็นแบบเพื่อนหนุ่มอะเพื่อนหนุ่มข้างบ้านแบบ
เออ แล้วคือแบบเขาก็ชอบทะเลาะกับพี่ทายงเถียงกันเรื่องแบบการ์ตูน
ผู้ชายแบบ สบายสบายเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นผู้ชายแบบสบายสบายผู้ชายแบบผู้ชายในเพื่อนวัยเด็กอะไรเงี้ย
เถียงกันอย่างเงี้ย ก็จะมองเขาเป็นแบบ
แต่ MV นี้คือแบบ
พี่ Doyoung แสดงเสน่ห์ความเป็นผู้ชายที่หล่อมากออกมาให้เราได้เห็น
คือแบบไม่ไหวเลยตอนที่เปิดออกมาแล้วแบบเดินเดินตอนที่เปิดออกมาแล้วเป็นเดินแล้วแบบ
คือเราแบบ เราช็อกไปนิดนึงเลย ช็อกไปนิดนึงช็อกไปนิดนึง
นี่คือแบบพี่โดยอง
พี่ Doyoung โดยเฉพาะตอนที่นั่งแล้วก็แบบมองอะงานสายตาเขาดูคมมากขึ้น
ใช่
งานสายตาเขาดูคมมากขึ้น
ใช่ใช่ เขาได้ความรู้สึกที่แตกต่างจาก MV ก่อนๆไหม
เขาดุอ่ะใช่คือเขายังไม่เคยดุขนาดนี้มาก่อน
ใช่ไหม คือ คือ MV ก่อนๆเขายังแบบ
ไม่เคยดุขนาดนี้มาก่อนพี่
เรายังรู้สึกว่าเรายังเห็นมุมความแบบน่ารัก
Doyoung อ่ะ ความ Doyoung อ่ะความโดยองอ่ะ
ในตัวเขาอะแต่อันนี้คือแบบ <gasps> หล่อล้วนๆความหล่อล้วนๆล้วนๆคนต่อไปใคร
อันนี้คือ พี่โดยองเปลี่ยนไปพี่ Doyoung เปลี่ยนไป ลองโซทาโร่หน่อยเอาหน่อย
น้อง Shotaro
น้องโซโล่เป็นเดบิวต์
งานแบลงานกลุ่ม
ของเขาน้อง Shotaro ก็คือสมาชิกใหม่ของ NCT นะคะเป็นคนญี่ปุ่น
อืมอืม น้องน่ารักมากเลยอ่ะน้องน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก
คือน้องเขาเป็นคนเขามาวีไลฟ์เมื่อวานใช่ป่ะเขาก็เสียง
ไอ้อากะอากะปะกะกะอย่างเงี้ยไงน่ารัก
เหมือนแมวเหมือนแมวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาเต้นน่ะ
โอ้โห
เขาเหมือนอีกคนนึงไปเลยอ่ะเขาเหมือนอีกคนนึงไปเลยจริงๆนะน้องโซทาโร่อ่ะดูรู้เลยว่าเขามีของ
แต่ว่าตอนแรก ตอนแรกเป็นห่วงว่าเอ้ยน้องมาใหม่แล้วน้องมา
จะ drop ไหม
เออแล้วมาเจอกับอาแต่ละคน
ยังไง อ่ะ
ไม่ drop นะจ๊ะ
ไม่ drop ไม่ drop ว่า MV เนี่ยเขาแบบแบ่งซีนได้ดีจริงๆแม้กระทั่งแบบน้อง
อ่าใช่
Shotaro ที่มาใหม่เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีอะไรแล้วเขามีช็อตปังของตัวเอง
อืม เราว่าเขาแบบทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วเขาแบบเออแล้วเขาแบบไม่จมเลยแล้วแบบเขาดึงเสน่ห์ตัวเองออกมาได้ดีมาก
แล้วมันกลมกลืนคือไม่บอกอาจจะไม่รู้นะว่าเขาเป็นถ้าคนที่ไม่รู้อาจจะไม่รู้ว่าคนนี้คือสมาชิกใหม่ครั้งแรกของการที่แบบอยู่ใน
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่
MV ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยต่อไปพี่
อืม
Xiaojun
โอ้โห
งงไหม
อือหือ
งงไหมคือเราก็แบบเราไม่ค่อยคุ้นเคยกับพี่ Xiaojun มากถูกป่ะเพราะว่าฝั่งจีนอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืมอืม เรียกได้ว่าครั้งเนี้ยเปิดโลกนะเปิดโลกอยู่นะพี่
พี่เสี่ยวจิ้นมาเหรอพี่ Xiaojun
Xiaojun เนี่ยเปิดโลกอยู่นะ
พี่ Xiaojun มา เราต้องมองพี่ Xiaojun ใหม่ละ มีความไม่ธรรมดาความ
คือนอกจากเสียงอะที่แบบปังมากอะเบ้าอะ
อืม ใช่ เราเพิ่งเคยเห็นเบ้าเขาชัดๆครั้งแรก
เรียกได้ว่าเขาดูแบบเขาดูเปลี่ยนลุคจากตอน
กับเสน่ห์เขา
WayV ปะใช่ไหมแล้วดูลุคนี้ดูแบบ
ใช่ ใช่ ใช
โอ้
่
อะ WayV ต้องเอาพี่ Xiaojun ในลุคนี้แล้วนะลุคนี้ต้องเอาไปใช้นะเพราะว่าปังมาก
เราต้องละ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  ต้องใช้ต่อต้องใช้ต่อ อย่าทำให้ผิดหวังอย่าทำให้ผิดหวัง
ชอบมาก
ดมยาดมอีก
น้อง Jaemin
คือเรา Jaemin แต่เรามองด้วยฟิลเตอร์เอ็นดูเขามาก
คือที่ผ่านมาสำหรับเนซี่น้อง
เราเอ็นดูเขา
Jaemin คือลูกเท่านั้น
ลูกสำหรับพี่ชายก็คือลูก
เป็นแบบว่าลูกน้อยเดี๋ยวแบบให้แบบแม่ชงนมทำโอเบนโตะไปให้กินที่โรงเรียนนะครับอย่างนี้เลย
เอามัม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 ครับมัมมัมครับ
feel นี้เลย คือแบบต่อให้ MV ก่อนหน้านี้ที่แบบที่ผ่านมาที่เขาแบบดูโตขึ้นก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยก็ยังเห็นเป็นลูกแม่อยู่ดีคือน้องมาในแบบมาในลุคใหม่
อืม อ่าอ่าอ่า อืมอืมไม่ drop เลย
feel ใหม่ที่แบบ
เออ
ไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้อ่ะ
เออ โตอ่ะน้องโตเป็นหนุ่มมาก
คือ ตอนที่แบบอยู่ DREAM อะเวลาเขาแรปกันใช่ป่ะกับเจโน่อะเรายังรู้สึกว่าเฮ้ย
อืมอืมอืม
Jaemin เป็น feel แรปแบบน่าร
น่ารักัน่ารัก
กแล้วแบบแบวแบวเอ็นดูแบบไอศครีมเงี้ยแต่พอมานี่คือแบบ โอ้ยไม่ไหวแล้วเอามีดมาแทงเลยจ้าตายแล้ว
เออ
คือไม่ไหวจริงๆคือตอนนี้คือสั่นคลอแล้วนะ
แม่พ่อแม่พ่อแม่ อืม
สั่นคลอแล้วอะ
พ่อแม่
พูดตรงนี้เลยอะคนต่อไปน้อง Taeyong
อืม
เรียกได้ว่า
เด็กเล็กของมุมีเด็กเล็กของมิมี
แต่น้องโตแล้วนะครับหมามี
ไทยง มิมีอยากซื้อมันหวานให้หนู
น้องโตแล้ว น้องโตแล้ว
มิมีอยากซื้ออาหารปลาให้หน
คือูบอกว่าน้อง Taeyong เนี่ยคือไม่เคยผิดหวัง เราเรียกได้ว่าอะไรวางใจได้เลยเป็นคนที่วางใจได้เลยว่าจะต้องออกมาแบบปัง
เคย วางใจ เขา born to be idol เนอะเขา
ออกมาดี
born to be
ที่สุด ที่สุด
idol born to be center เขาเป็นคนแบบ
คือ
effortless อะ
จริง
นึกออกปะแต่แบบแต่เด่นอะ
นึกออก
effortless อะเด่น
คือเขาเรียกว่าไม่ต้องพยายาม
ไม่พยายามเลยเลย
แต่มันออกมาเองมันออกมาเองแล้วออกมาดีอ่ะมันออกมาดีอ่ะ
อืม แล้วเป็นแบบ ความสวยอะคือ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้แบบในแง่ไม่ดีนะ in a good way นะคือแบบเป็นผู้ชายที่หน้าสวย
อ่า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 
แบบโครงหน้ามันเหมือนปั้นอะเหมือนปั้นอะนึกออกปะ
เรียกว่าเรียกว่าเขาเป็น feel ว่าแบบ เขา fit in กับทุกอย่างเลยอ่ะ
สังเกตดิเขาจะโดนสไตลิสต์แบบ
เขา fit in กับทุกอย่างเลยอ่ะเออ
พยายามกับการลองอะไรใหม่ๆตลอดเวลาคือจะเป็น Taeyong ที่แบบอะโดนผมเนี่ยผมหลายๆสีเอาผ้ามาโพกหัว
อ่า อ่าอ่า โพกนูนพันนี่
เออคือมันไม่ได้เข้ากับทุกคน
แต่ถ้าเป็นเราคืออะไร
เราตายไปแล้วเราตายเราไม่ได้เลยเราไม่ได้เกิดแต่แบบกับ
ตายตายก็คือตาย
Taeyong เขาจะแบบมีความ eye makeup หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
อ่า
ดูแล้วมันแบบ
อ่า
มัน aesthetic อะมัน aesthetic จริงๆเสน่ห์เขาว่าเขาแรปดีขึ้นมากอันนี้พี่ชายพูดในแรกทฤษฎีนะเขาพัฒนาฝีมือการแรปได้ดีขึ้นมาก
ที่สุด อืม
ด้วยหน้าตาด้วยแบบ
ที่สุด ที่สุด
inner อะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยขึ้นทุกเพลงดีขึ้นทุกเพลงเลยอ่ะ
เห็นด้วย ชอบอ่ะชอบมัง Taeyong อ่ะ
มีรักหนูนะครับน้อง Taeyong มีรักหนูนะคะเดี๋ยวไม่มีซื้อมันหวานให้กินนะคะ
คนสุดท้าย มันยังไงคะรับอากาศหน่อยก่อนที่จะพูดถึงเขา
พี่เจ พี่ Jaehyun
เราไม่ต้องคุยกัน
เราไม่ได้ต้องคุยกัน
ทำไม แม่ถึงคลอดคนคนนี้ออกมา
ตัวอย่างของความ สมบูรณ์แบบ
ตอนที่คลอดออกมาหมอตาบอดไหม หนึ่ง
เพราะสว่างจ้าสว่างจ้า
เขาเรียกว่าเกิดมาพร้อมกับแสงนีออน
ใช่
คือตอนที่เป็นซีนอยู่กับไฟนี่คือแบบหน้าพี่จอนคือแบบเด่นออกมา
สว่างกับไฟนีออน
คือเรียกได้ว่าคนนี้
ก็คืออันนั้นหน้าฉากอะไม่มีไฟนะคือมันออกมาจากหน้า
เป็นหน้าของมัน คือเรียกได้ว่าคนเนี้ย คือแบบที่สุดของที่สุดของที่สุดของที่สุด
แล้วคือเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างจริงๆมนุษย์มากความสามารถร้องเพลงก็เสียงหวาน แรป
เนี่ย
ก็เป็นไงเสียงทุ้มๆต่ำๆแล้วแรปแล้วแบบทำหน้าทำตาแบบยักคอเบาๆแล้วแบบบอกเราอย่างเงี้ย
ก็ได้ และหน้า
เราจะอยู่ยังไงเราจะอยู่ยังไง
และหน้าและหน้าน่ะมันยังไงหน้า
งาน หน้างานสายตาแบบ
อะยังไง
คือ คนจะหล่ออยู่เฉยๆเขาก็หล่อเขาแทบจะไม่ขยับดูออกปะคือสังเกตดิพี่ Jaehyun มีห้อยโหนอะไรใครเขาไหมมา
ยืนเฉยจ้า
นั่งอยู่อย่างเงี้ย
SM ให้มายืน MV นี้ SM ให้มายืนก็
ยืนเฉยๆทุกเพลง
แค่ยืนก็ตายแล้วไงแค่ยืนเราก็ตายแล้ว
งง ยืนเฉยๆทุกเพลงยืนอย่างเงี้ย หรือ SM เขากลัวเราตายวะ
จริง
ความแพงความเบ้าหน้าความหุ่นความแบบ สัมผัสเลยวันนี้ใส่ดีอ่ะ
คือดูออกเลย
ดูออก
คือเห็นแค่นี้ก็คือรู้เลยว่านิสัยดี
คนเนี้ยนิสัยดีมากๆเหมาะจะเป็นแฟนเรา
จริงอันนี้เห็นด้วยค่ะ อันนี้ตัดออกนะ
<laughs> จะโดนแอนตี้ไหมอะโดนเหรอ
โดย
ขอโทษขอโทษ
ตามธรรมเนียมของรถหนังหน้ารถนะคะเราต้องมาเลือกแบบ
หนังหน้ารถ
MVP คนที่ทำให้เราแบบใจสั่นที่สุด
อืม
หลังจากดู MV จบ
อืม
ซึ่งก็ไม่น่าจะต้องถามนะคะ
เอาเบสเหรอ
ว่าพี่สายเขาจะเลือกใคร
มันจงแจ้งจงแจ้งไปเหรอ
ใช่พี่สาย
ทุกคนรู้เหรอ
อ่ะพี่สายเลือกเลยค่ะใครคะ
ใครกันเอ่ยใครกันเอ่ยจะเป็นใครกันนะ
เอ๊ะใครกันนะ
หนึ่งสองสามพี่เจพี่ Jaehyun ในจอง Jaehyun ในจองยุนโอ
ไอ้เต้า
baby my love my baby please
ไม่ยูต้องมีเหตุผลนะยูจะแบบอยู่ดีๆยูมาเลือกพอดู MV แล้วยูจะมาเลือกเขาแบบไม่มีผลไม่ได้
เหตุผลส่วนตัว
รถ อะยังไงเหตุผลที่เลือกพี่เจ
เรารักเขา
แค่นั้น
เรารักเขามาก
ความรักชนะทุกสิ่ง
คือรูปเขาอยู่บนหัวเตียงเรารูปเขาอยู่บนมือถือเรา
อืม
รูปเขาอยู่บนโต๊ะทำงานเรา
อืมตายละ
พ่อแม่รู้ยายรู้ทุกคนรู้เราชอบคนนี้
แต่ว่าพี่เจไม่รู้ <laughs> เอา
พี่เจรู้ ก็ส่งบับเบิ้ลไปหาแล้วไงก็บอกรักกันทุกวัน
อ๋อ ไม่แต่ว่าเห็นด้วยเพราะว่า MV นี้เขาก็ว่าไม่ได้นะจ๊ะเขา
มันไม่ได้
ออกมาแต่ละทีก็คือแบบ
คือเอาจริงถ้าเอาแบบแฟร์ๆนะยากนะ
ก็คือปัง
MV เนี้ยถ้าเอาแบบตัดความเป็นส่วนตัวออกไปอะยากนะที่จะหาคนที่แบบ
อืม อืม อืม
รู้สึกว่าโอ้โหเขาแบบ stand out แล้วโดดเด่นแล้วต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะสำหรับเดซี่
อ่ะน้องเดซี่ เป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต
โอ้ยยากยิ่งกว่าตอน admission นะ
เอาแบบแฟร์ๆเลยนะ
แฟร์ๆใช่ป่ะเดซี่จะเลือกแล้วนะ
ใช่ใช่
ที่จะเลือกแล้วหลังจากที่ผ่านกระบวนการคิด
เอาแบบ ทฤษฎีความจริงเลยนะ
แล้วนะ
เออ
น้อง Taeyong
อืม อ่ะเห็นด้วย
คือแบบ
เห็นด้วย
เดซี่รู้สึกว่าการมีน้อง Taeyong อยู่ใน MV เนี้ย
อืม
มันทำให้เพลงเนี้ย
อืม
กลมกล่อมและแบบ
ใช่
stand out ออกมา
อืมอืมอืม อืมอืม คือเขาเป็นคน
อันนี้แบบว่า
represent ความเป็นอลาดินในเนี้ยที่ชัดเจนมากคือพอเห็นเขาคือเห็นภาพ
ใช่ กูเลยไม่ได้เป็นอะไรดิ เนี่ยว่าเขาแบบใช่คือแบบเขาเป็นแบบ
นึกออกไหมแบบ
represent เพลงอ่ะเขา represent เพลงนี้ได้อ่ะ
เขาทำให้ภาพชัดอะเขาเหมือนเป็นแก่นเป็นแก่น
ใช่อันนี้ก็เลยแบบอันนี้คือแบบพูดอย่างเป็นกลางเลย
เป็นกลางเข้าใจเข้าใจอืม
อย่างเป็นกลางเพราะว่าคือน้อง Taeyong คือทำให้ MV เนี่ยมันแบบมัน perfect ขึ้นมาจริงๆแล้วแบบทุกครั้งที่ออกมาไม่ว่าจะแบบออกมาเต้นออกมาร้องหรือแค่เห็นหน้าอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
โอ้โห
aesthetic อะคือเป็นคนที่นิยามความเป็น aesthetic ได้ดีมากจริง ตบมือเห็นด้วย
คือว่าวันเนี้ยคือเราสองคนแบบ
สมการรอคอยไหม
คือเป็นวันที่แบบเราสองคนรอคอยมากแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากนี้เตรียมติดตามซีรีส์ NCT จากพวกเราได้เลยเพราะว่าเราจะกลับมาทุกครั้งจะถ้า
จัดเต็มจัดเต็มมาแน่ มาแน่
part 2ออกมาเราก็จะมาอีก
มา
MV อะไรออกมาเราก็จะมาอีกและที่สำคัญตอนนี้เราสั่งอัลบั้มไปแล้วด้วย
มา ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมีว่าเราจะมี unboxing กัน
เดี๋ยวเตรียมตัว เราจะมีคลิป unboxing เราจะมาลุ้นกันว่าแบบเอ๊ะเราจะได้ใครนะ
เราสั่งแบบไม่เลือกการ์ดด้วยนะ
ไม่เรื่องเราจะมาลุ้นกันแบบ
เราจะมาดูกันว่าแบบใครได้ใครอะไรอย่างนี้เลย
สดๆใช่เดี๋ยวมารอดูกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชื่นชอบเราสองคนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Say make a wish. You should Make a wish.
I can do this all day.
I take you anywhere. Make a wish.
ได้ไหมได้ไหม
ได้